สวัสดีคร
ครับครับสักครู่นะเดี๋ยวผม
ับมื้อนี้บ่าวอีสานสะออนจะพามาอัปเดตเบิ่งอ่า
เอายา ยาดมมาให้ด้วยเดี๋ยวตั้งหาจำเราเดี๋ยวผมจัดการนะครับสักครู่นะครับ
สะพานแดงอีกสักรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะพอดีเอ่อ พม่าเขาเหมามาเนาะพี่น้อง พม่าเขามาเที่ยวสะพานแดงหรือว่าจุดชมปลาโลมาเนาะครับเนาะ
ทราบครับคุณป๋าครับขอบคุณครับผมหกหนึ่งครับ
อ่าช่วงช่วงนี้น้ำมันขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ อ่า สองคลิปที่แล้วที่ผมลงไปเมื่อตะกอนพูนตะดนแล้วล่ะพี่น้องมันเป็นช่วงน้ำน้ำลงเด้อพี่น้อง แต่ว่า ช่วงนี้น้ำขึ้นพี่น้อง น้ำขึ้น น้ำขึ้นสูงเลยพี่น้อง ไปติดตามชมบรรยากาศกันเลยครับ บรรยากาศโดยรอบกะ คนก็มาเที่ยวหลายเติบอยู่ครับก็ บ่คือช่วงปกติเนาะครับมาแต่ก่อนนี่คนสิแน่นเลยสะพานนี่คนสิแน่นเลยครับ อันนี้น้ำน้ำมันขึ้นครับ เห็นแต่ปลายไม้ไผ่เนาะครับเนาะเพิ่นเอามาเฮ็ดแนวกันคลื่นเนาะพี่น้อง ทะเลกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิพาลงไปเบิ่งเอ่อ ใกล้ๆเนาะครับเนาะมันจะมีทางไปขึ้นเรือ ไปเบิ่งปลาโลมาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมีป้ายบอกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศย่างออกไปกลางทะเลพี่น้อง ช่วงน้ำลงนี่ช่วง ช่วงบริเวณนี้สิเห็นเป็นเป็นเดินเป็นขี้โคลนขี้เลนเลยเด้อพี่น้องเด้อช่วงน้ำลง ปูนี่ไต่เต็มเลยครับปูอ่าหมูตัวน้อยๆปู เขาเอิ้นปูอิหยังหรอบุนี่ปูสะแหมบ่ สะพานตัวนี้ครับ ความยาวก็ประมาณเป็นเป็นโลบ่ล่ะครับเป็นกิโลเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อย่างไปจนสุดพุ่นล่ะครับ ลมแห้งเด้อพี่น้องเด้อลม เสียงอาจสิบ่ชัดปานใดเนาะพี่น้องเนาะ กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาอีหลีเนาะครับเนาะทะเลเนาะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศทะเลสวยๆงามๆเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเลาะเบิ่งตลาดเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนตัวนี้ก็เป็นร้านอาหารเด้อพี่น้อง สำหรับคนมักชิลเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นศาลเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ก็ ร้านอันนี้เป็นรถ รถเข็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีของแห้งมีทุกอย่างเนาะพี่น้อง ส่วนนี้เป็นศาลเจ้าวังมัจฉานุเนาะพี่น้องเนาะเจ้าพ่อมัจฉานุว่าซั่น
ใช่ไหมนะไอ้เจ้ามันจื้อได้ โทษตามาเนาะ ความยาว
เป็นศาลเจ้าอยู่ที่ตั้งอยู่ริมทะเลเนาะพี่น้องเนาะคิดฮอดสมัยเก่าพี่น้องปลาหมึกตัวละซาวบาทสิบบาท ปลาหมึกแห้ง ได้บรรยากาศพี่น้องเอ้ย <laughs> ริมทะเล ร้านขายของก็หลายพี่น้อง เพราะว่าเอ่อ คนเริ่มสิกลับมาท่องเที่ยวอีกแล้วเนาะครับเนาะก็ ร้านค้าร้านขายเพิ่นก็
เยอะๆไม่มีกล่องใส่เราบริการให้กล่องขายด้วยนะจ๊ะ
เปิดร้านต้อนรับเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปทั่วตลาดรอบๆพี่น้อง
พันท้ายนรสิงห์ซอยห้าวยี่สิบห้าโรงอาจิตดาแพ
ถามได้จะถามได้
มีหลายอย่างหลายแนวเทิงของแห้งของสดเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศทางเข้าลานจอดรถเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวนี้เป็นปลาแห้งเด้อพี่น้องเด้อปลาเพิ่นตากแดด พวกปลากระพงพวกปลากุเลาเด้อพี่น้อง เพิ่นเอามาตากแดดขายเนาะพี่น้องเนาะ ทอดกินกับข้าวเหนียวร้อนๆคือสิแซ่บพี่น้องตำแจ่วปลาแดกบอง ส่วนตัวนี้จักเป็นปลาอิหยังบุพี่น้อง มันออกสีแดงๆผมบ่รู้จักเด้อพี่น้องเด้อ
โอเคโอเค
กุ้งก็มีพี่น้อง กุ้งสดๆ กุ้งอิหยังบุพี่น้องตัวลายๆผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับเด้อ ปูก็มีพี่น้อง กุ้งก็มี ปูก็มี ปลาก็มีพี่น้อง ของสดๆใหม่ๆขึ้นมาจากทะเลเลยครับ อ่า ชาวประมงพื้นบ้านเพิ่นหาเนาะครับเนาะ ส่วน ตัวนี้เป็นร้านขายของฝากของกินของแห้งของหยังนี่เด้อพี่น้องเด้อ ก็ ราคาถูกอยู่พี่น้องบ่แพงพี่น้อง ราคาย่อมเยาอยู่ คนละครึ่งก็มีพี่น้อง ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำได้เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ช่องน้อยๆเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ